นี้เป็นเวลา 7 นาฬิกานะครับ 37 นาทีนะครับ ก็แบต 69% นะครับ จากเมื่อคืน อันนี้กินแอมป์กินไฟอยู่ 11 แอมป์นะครับ ก็ เมื่อคืนเปิดตอน6โมงครึ่งเนาะแบตอยู่ที่ 89 นะครับ6โมงครึ่งนี่ก็ตีไป12 13 ชั่วโมง 13 ชั่วโมงหายไป 20%นะครับ13 ชั่วโมงหายไป 20%เราก็มีการชาร์จไม้ตียุง แล้วก็เปิดตู้เย็นไว้เหมือนเดิมนะครับ ถือโอกาสสั่งเซเว่นมานะครับ สั่งเซเว่นมากินเลยชิวๆนี่ถ้าเราไปนอนตามข้างทางที่มันเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเดีย นะถ้าเราไปนอนข้างทางที่มันเหมือนกับ ตัวเมืองสถานีตำรวจหรือเวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ ก็ เนี่ยเราสั่งเซเว่นมากินอะไรเงี้ยชิวๆเลยเนี่ยนม นมอะไรต่างๆนานา ไข่ต้มตอนเช้าเงี้ยก็โอเคนะก็เดินทางต่อผมว่ามัน work มากเลยนะแอร์เนี่ย แอร์หลังคานั่น work นี่นอนจริงๆนะ <laughs> นอนจริงๆนะครับเดี๋ยว test ให้ลูกค้าไปเลยขออนุญาตลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ก็ผลประกอบการก็คือนั่นแหละ 13 ชั่วโมง 13 ชั่วโมง แบตหายไป 20% นะครับ แล้วก็ เปิดแอร์อยู่ประมาณ 25 องศา 26 องศาเนี่ย อยู่ประมาณช่วง 6 โมงเย็นถึง สักประมาณ 3 ทุ่ม 3 หรือ 5 ทุ่มจำไม่ได้แล้วทำคลิปไปแล้วล่ะ นะครับ ไปลองดูนะครับ แล้วก็ มาปรับแอร์ 24 องศาเนี่ย ตอน 5 ทุ่มรู้สึกว่าเวลาตอนแอร์มันตัดอะนะ ความเย็นมัน ยังไม่จ้าบก็เลยปรับเป็น 24 ซึ่งมันก็ดี แล้วก็มันไม่ได้กินไฟอะไรมากมายนะครับ ก็เลยปรับเป็น 24 นอนก็คือ จนตอนนี้ก็ 24 อยู่นะครับ รู้สึกว่าเย็นหนาวดีนะครับ ก็ โดยรวมแล้วถือว่าเจ๋งนะครับ ถือว่าเจ๋งเลย ตีไปนะนอนตั้งแต่ช่วง 6 โมงถึงเช้าเนี่ย 20% แล้วกันตีเหมาๆอย่างนี้ง่ายๆนะครับ 20% 3 วันก็จะหายไปประมาณ 60% นะครับ ถ้า 4 วันเนี่ยจะหายไปอยู่ที่ 80% นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ แบตมันก็จะเหลือ เท่าไหร่ นั่นแหละก็ตามนั้นก็ลองคำนวณกันเอา ก็ถือว่า 3 คืนเนี่ยสบายสบายเลยคือแบบเหลือๆแน่นอนนะครับนะ เหลือแน่นอนขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะว่าเราใช้อะไรบ้างมีตู้เย็นเดี๋ยวเปิด นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปแต่หลักๆ ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนเรื่องไฟไอ้220ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้กันหรอก ไม่ว่าจะโน้ตบุ๊กหรืออะไรอะถ้าเราแปลงได้อย่างโน้ตบุ๊กอะไฟโน้ตบุ๊กมันแค่19ถึง21 โวลต์นะครับ ก็เราทำอะแดปเตอร์สินะทำตัวแปลงไฟสิ จากแบตของเรา 24 โวลต์ที่เรามีเนี่ยนะครับ แบตที่เราใช้แอร์เนี่ย 24 โวลต์ แล้วก็ step down ลงไป drop ลงไป เหลือสัก 20 โวลต์อะไรเงี้ย ตามอะแดปเตอร์ของโน้ตบุ๊กเรานะครับ ที่จะต้องใช้งานจริงๆเนี่ย ก็ถือว่าลงตัวนะครับ นี่ถ้าได้โต๊ะสักตัวนะ ตั้งอยู่นอนคนเดียวนี่ชิลเลยนะ โต๊ะสักตัวโอ้โหแบบนั่งดูหนังทำงานโน้ตบุ๊กนี่ชิลเลย แค่นี้มันก็พอแล้วนะ ในการเที่ยวเนี่ย มีกระติก มีลิ้นชักครัวเบาๆนะครับ เตาสักตัวหนึ่งเป็นเตาโง่ๆในห้างทั่วไปนะครับ ชุดละ300 500แค่นั้นพอเลย ไม่จำเป็นต้องหวือหวามากนะครับ แล้วก็กระทะเชฟรอนแบบไหนก็ได้ แล้วแต่เราชอบ แต่เป็นเชฟรอนไม่ต้องใช้น้ำมัน จับอะไรลงไปก็ทอดก็ผัดก็ต้มก็ว่ากันไปนะจบนะโอ้ยหนาวนะก็ประมาณนั้นก็ถือว่าเที่ยวสนุกแล้วนะ มีน้ำสัก20-30 ลิตรนี่ก็แจ่มเลยนะ ยิ่งถ้า50 ลิตรนี่ก็ไม่ต้องเติมบ่อย แต่ถ้าไม่ค่อยได้ใช้บ่อยผมมองว่า 20 ลิตรก็เพียงพอนะครับเพราะอาบน้ำจริงก็อยู่ประมาณสัก10 ลิตรไปตีกลมๆ แต่ถ้าอาบแบบผมเที่ยวป่าเนาะผมอาบน้ำแบบในป่าเนี่ย5 ลิตรผมอาบได้ไอ้ถังเซเว่นอะถังเซเว่นที่มันเป็นน้ำ5 ลิตรอะ50 กว่าบาทอะก็เจาะรูแล้วก็พิงกับข้างรถใช้อาบแบบประหยัดนะอาบแบบประหยัดอาบแบบอาบจริงๆ แต่ประหยัดหน่อยก็10 ลิตร แต่ถ้าอาบแบบไม่ต้องกลัวหมดเลยเนี่ย15 ถึง 20 ลิตรเนี่ยเหลือๆสบายเลย 20 ลิตรเหลือนะครับก็คืออาบเต็มที่ได้ ซึ่งเราอาจจะใช้เป็นการล้างไม้ล้างมือล้างถ้วยล้างจานล้างแก้วอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งมันก็พอแล้วนะครับสำหรับรถแคมป์เพียงเท่านี้ แต่ขึ้นอยู่กับตัณหาของเรา นะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับไงก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับงานรีวิวแบตนะครับของ 2499 Tactical ครับ หน้าเดิมเพิ่มเติมคือแจ่มแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ